อันเลี้ยงงัวจักโตก็พอ
สิบกว่าตัวนี่แหละครับ
ปาดงัวสีกว่าโตมีแต่เลือดร้อยติ
ครับเลือดร้อยมีอยู่ประมาณหกเจ็ดตัวนี่
ปาดตาสะอ่อนเนี่ย เดี๋ยวได้เงินปันให้มาเลี้ยงเนี่ยเด้อ สิไปหา ให้ได้ทุนก่อนอยากได้อยู่แต่ว่าทุนบ่หลายแม่พอ อันเลี้ยงงัวจักโตก็พอ
สิบกว่าตัวนี่แหละครับ
ปาดงัวสีกว่าโตมีแต่เลือดร้อยติ
ครับเลือดร้อยมีอยู่ประมาณหกเจ็ดตัว
ปาดตาสะอ่อนเนี่ย เดี๋ยวได้เงินปันให้มาเลี้ยงเนี่ยเด้อ สิไปหา ให้ได้ทุนก่อนอยากได้อยู่แต่ว่าทุนบ่หลายแม่พอ
ที่หันปลูกแต่หญ้าหวานเนี่ยหันกับหญ้านรกนี่หัน
อืม
กับ
โอ้เนเปียนรกแกกะพาดบ่พ่อใต้เขื่อนเดี๋ยวพ่อเคยปลูกกับบ่
ครับ วอวอวอพันปลูกอยู่จากเอามาลองแต่ว่าหาที่ปลูกพันใด
มาเอาน้ำลูกเด้อ ลูกหลานทั้งที่
นี่ว่า
สองเมตรกว่าได้พ่อ
โอ้
ยังหักได้เปาะๆเลยมึงดู
ก็วางสั่นล่ะ
ปลูกอยู่ยะนี่นั่นสองไร่กว่าลูกค้าเที่ยวมาเอาอยู่ ใต้เขื่อนน่ะลำซ้ำอ้อยนี่
ว่าใส่ตัวนี้มันอ่อนอยู่นะ
ตอนแรกมันสิเป็นดินใหม่กับบ่หูคือกันเนาะ ซ้ำอ้อยนี่ล่ะลำมัน
เอามีดมาให้
โอ้บ่ทันเคยปลูกท้ายเขื่อนที่พอ
อ๋อ
อืมคันอยู่หม่องเดียวกันห้องเสียพอไปลองเนาะหาหม่องปลูกจักมาเอาพอเฮ็ดหม่องปลูกซะก่อน
น้ำปลูกได้อยู่เนี่ย
ถ้าสะอ่อนมัน เฮาก็ปลูกปีนี้เด้ลูกชายสั่งมาให้จากชัยภูมิพุ่นน่ะ จักหมู่เพิ่น ว่าซั่น คือหมู่เพิ่นสั่งให้ก็บ่รู้คือกัน
เชื่อเชื่อมึงนะ เพราะว่า หญ้ามันก็ ให้มันกินแต่เดียวไรมันก็เบื่อ
แม่นอยู่
แต่ว่าช่วงนี้มันก็ไข่หรอกมันหญ้ามันกิน
เฮาอาศัยปลูกหน้าแล้งหมดแล้วพอปลูกไว้ช่วงนี้แม่นบ่ล่ะหน้าแล้งหญ้าเฮาจังสิบ่ขาดเนาะ
หาได้มันล่ะ
คันเฮาบ่ปลูกยามนี้มันภาสิเกิดยากปลูกหน้าแล้ง
มันบ่ปลูกยามนี่ โอ้แรงมากหันมีน้ำก็บ่ได้คือเรา
แม่น บุ้ยงัวสิบกว่าตัวเลือดร้อยก็มีเครื่องต่อเครื่องแม่นบ่พอเลือดร้อย ป้าสะอ่อนเนาะ เดี๋ยวนี้พันธุ์กำลังพอปลูกได้พอท้ายเขื่อนน่ะ มื้อนี้เอาเขามาให้เขาเจ้าก็ห้าร้อยทอน
ปลูกนั่นที่ดอกผมก็เบิ่งน้ำแบบหาของปลูกก่อน
จ้าจ้า จังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่มาอุดหนุน
มาเอาเบิ่ง
อันเครื่องตัดกับคนตัดกับเงื้อเงื้องางสิล่ะบ้านเฮาเนาะบ่คือเขาเจ้าซุ้มเขาเจ้ามีทุนนั่นทันสมัยแม่พ่อ
โอ้ยมันใส่รถ
เออเขาเจ้าใส่รถเอาอันนี้เฮาทุนบ่มีแม่พ่อกะคอยตัดไปจังซี่แหล้ว หา
ไปเอานี่ละ
เออทุนบ่ทันได้หลาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนายเลิศ Channel ด้วยนะครับ